ไม่ต้องฝันผมจัดมาให้แล้วครับ สวัสดี FC ของหินวินนิ่งด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มีแนวทางฟุตบอลดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเดิม แต่จะเป็นลีกไหนคู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังเนี่ยเรามาสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้สักหน่อย ผลงานหน้าช่องเมื่อวานที่วางไว้ให้ทั้ง 3 ตัวเนี่ยคู่แรกเป็นทางฝั่งของฟูลแลมกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับบอกแล้วว่าฟูลแลมมีอะไรดีมาฝากเราแน่นอนนะครับก็เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป2-1 และสำหรับตัวที่2ครับคริสตัลพาเลซกับเอเวอร์ตันเชื่อว่าเอเวอร์ตันจะไม่แพ้กลับไปแต่เหนือความคาดหมายนะครับสร้างเซอร์ไพรส์ให้เราอีกด้วยซ้ำก็เก็บชัยชนะเหนือคริสตัลพาเลซไปได้2-1นะครับและสำหรับตัวที่3ตัวสุดท้ายน่าเสียดายมากๆเลยนะครับสำหรับผลงานของนิวคาสเซิลเมื่อวานนี้ต้านเกมรุกทางฝั่งของแมนซิตี้ไม่ไหวจริงๆครับแพ้ไป4-0ผลงานโดยรวมก็ยังถือว่าไปในทิศทางที่บวกนะครับเรามาโฟกัสวันต่อวันเนี่ยเอาให้มันรอดวันต่อวันก็พอไม่เจ็บตัวก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับทุกคนเนาะและใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องนะครับตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยอย่าไปคิดอย่าไปวิเคราะห์คนเดียวนะครับเข้ามาในครอบครัวเนี่ยมีเพื่อนคอเดียวกันนะครับคอยให้คำแนะนำกับทุกคนอยู่แล้วนะครับและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยในครอบครัวของเรายังมีทีมงานบอลคุณภาพและก็อินฟูบอลชั้นนำระดับประเทศได้คอยคัดสรรแนวทางไว้ให้ทุกคนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเน้นและก็ชุดโครงการนะครับชอบแบบไหนจัดแบบนั้นกันได้เลยที่สำคัญเนี่ยเข้ามาในครอบครัวฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอยากให้ลองเปิดใจเข้ามาสัมผัสกันดูนะครับถ้ายังลังเลยังตัดสินใจไม่ได้เนี่ยก็เพิ่มเพื่อนมาดูผลงานก่อนก็ได้แล้วค่อยตัดสินใจนะครับทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าบอลน่าเชียร์ที่จะนำมาฝากทุกคนในวันนี้ก็เป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลพบกับวูฟครับสถานการณ์ของวูฟเวลานี้เนี่ยค่อนข้างอันตรายเหลือเกินมีโอกาสตกชั้นสูงเหมือนกันนะครับถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยบุกมาและไม่มีแต้มกลับไปเนี่ยโอ้ก็น่าคิดเหมือนกันเนาะนะครับมาดูในเรื่องสถานการณ์กันบ้างนะครับทางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีผลงานดีมากๆครับแต่ในนัดล่าสุดที่เจอกับเอเวอร์ตันนะครับทำได้เพียงแค่เสมอกับเอเวอร์ตันไป2-2ลิเวอร์พูลเนี่ยเวลานี้เนี่ยเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวเลยคือรายการโปรแกรมเตะเนี่ยมันถี่นะครับสภาพร่างกายความฟิตนักเตะเนี่ยอาจจะไม่เต็มร้อยนะครับในวันนี้ส่วนทางฝั่งของวูฟแน่นอนครับเป็นรองทั้งระบบและก็รูปเกมครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาตั้งรับและรอสวนกลับนะครับถ้าหากว่าอยากมีแต้มกลับไปและถ้าหากว่ามองในเรื่องของแนวต้านวันนี้ที่เปิดมาให้ทางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยผมมองว่ามันแรงเกินไปนะครับ10นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันเนี่ยลิเวอร์พูลไม่เคยชนะวูฟขาดถึง3เมล็ดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับอยากให้รับบทเป็นพระรองทางฝั่งของวูฟจะดีกว่านะครับเชื่อว่าแพ้ก็แพ้ไม่ขาดแพ้เกิน3เมล็ดเนี่ยก็ให้มันรู้ไปนะครับทุกคน และสำหรับคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างสเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้เนี่ยทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยมีปัญหาผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเยอะเหลือเกินนะครับในเรื่องของแนวรับก็รั่วจัดนะครับเวลานี้ในช่วงหลังๆนี่โดนถึง 6-7 ตุงนะครับทางฝั่งของสเปอร์ส่วนทางฝั่งของแมนยูเองนะครับทรงบอลนี่เริ่มดีขึ้นนักเตะเริ่มเข้าใจกับระบบของอโมริมมากขึ้นนะครับและผลงานก็ดีตามไปด้วยนะครับวันนี้นะครับเชื่อว่าแมนยูจะมีแต้มกลับไปไม่1ก็3เลยครับเพราะฉะนั้นแล้วรับบทเป็นพระรองทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสได้เฮมากกว่านะครับและสำหรับตัวที่3นะครับกระโดดข้ามกันไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันเป็นการพบกันระหว่างแฟรงก์เฟิร์ตพบกับโฮสไตน์คิวนะครับคู่นี้ก็ไม่ต้องคิดไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากนะครับเพราะว่าคิดพอวิเคราะห์มาให้แล้วโฮสไตน์คิวนี่ครับน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเนี่ยประสบการณ์ในรายการนี้เนี่ยนะครับยังไม่เจนสักเท่าไหร่วันนี้นะครับมาเจอพี่ใหญ่อย่างแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเชื่อว่าจะสอนมวยให้กับโฮสไตน์คิวได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับอาจจะมีการปรับทัพใหม่พอสมควรเพื่อเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองครับเชื่อว่านะครับเม็ดแรกมาไวมีไหลอย่างแน่นอนมองไปที่แฟรงก์เฟิร์ตได้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ3ตัวชัวร์จัดที่วางไว้ให้นะครับถูกอกถูกใจบ้างไหมถ้าถูกอกถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าหากอยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่านี้ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ